ถูกปลูกฝังให้เรียนจบแล้วฟ้าวหนีออกจากบ้าน ด้วยเหตุผลต่างๆนานาสารพัด คนแล้วคนเล่า พอเริ่มแก่โต หลายคนอ่านอวย หาทางกลับบ้าน แต่บ่แม่นซุคนกลับมาพร้อมความสำเร็จเด้ครับ อาจกลับมาพร้อมหนี้สินล้นมือ กลับมาพร้อมลูกพร้อมเต้า มาพึ่งพาวิถีเก่าๆของครอบครัว ออกไปไกลปานใด สุดท้ายก็กลับมาหม้องนี้ หม้องที่เฮาอยู่มาแต่น้อย มันคือบ้านเฮาไงครับ หม้องที่มีความผูกพัน ความทรงจำ ความสุข หม้องที่บ่ว่าไผสิสุขหรือทุกข์ก็ต้องกลับมาพึ่งพา หม้องที่บ่ได้หรูหรา บ่ได้สบาย แต่เป็นหยังคนคือคิดฮอดตลอดที่ถอยห่างออกไป เป็นหยังล่ะครับ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาล่ะครับ มันบ่ได้หรูหรา บ่ได้สะดวกสบาย การกลับมาบ้าน มันบ่ได้สุขสบายปานใด ความสุขของแต่ละคนมันบ่ได้ส่ำกัน บางคนบ่ได้มักตากแดดตากนาย บ่ได้มักวิถีแบบนี้ก็มีหลาย แต่สำหรับไทบ้านอย่างเฮา พอกลับมาอยู่บ้านก็ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝน พึ่งผืนดินผืนป่า หากินตามประสา บ่รวยดอก บ่มีเงินถุงเงินถัง มีความสุขแน่ ความทุกข์แน่ เป็นไปตามช่วงชีวิตครับ เฮาหนีไปไกลปานใด สุดท้ายเฮาถิ่มความฮัก ความทรงจำ ความผูกพัน ความห่วงใยของเจ้าของบ่ได้ หลายคนยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล ที่ต้องทดแทนบุญคุณ มีวิถีวัฒนธรรม ต้องสืบทอด สืบสาน มีความเป็นไทบ้านเฮาที่เข้าใจกัน เฮาเป็นเฮาบ่ได้เป็นไทอื่น เฮาเป็นไทบ้านที่เกิดมาพร้อมความเรียบง่าย ต่อให้ช่วงชีวิตหนึ่ง หลายคนเข้าไปอยู่ในระบบนายทุน การแข่งขัน การถือยศถือยาง ความรวย แต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาผืนดินถิ่นบ้าน บ่ได้บอกให้ซุคนกลับบ้านเด้ครับ แค่อยากบอกว่าบ้านเฮามีผืนดินให้ลูกหลานได้กลับมาซบอ้อมกอดได้ตลอด คอยให้กำลังใจ ให้ความหวัง ให้ความสุข ลองถามเจ้าของเบิ่ง